Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน เว็บของประกันสังคมกรณีเงินคนว่างงานมันขึ้นยอดที่จะได้รับทำยังไงถึงจะรู้ว่าเงินเข้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับกรณีเงินคนว่างงานมันขึ้นยอดที่จะได้รับแค่วันที่เงินจะเข้าไม่เห็นมีบอกเลยค่ะว่าต้องทำยังไงถึงจะรู้ว่าเงินเข้าหรือยังนะครับก็คือถ้าคุณไปหน้าประวัติเนี่ยมันจะบอกนะครับใน ในหน้าประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนนะครับในหน้านี้จะมีบอกว่าเงินกรณีว่างงานมีการจ่ายวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็สถานะอนุมัติจ่ายอย่างไรแต่แน่นอนแหละว่าไอ้หน้านี้นะครับข้อมูลตัวนี้มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อมีการจ่ายประกันจ่ายเงินหรือโอนเงินเข้าบัญชีเราแล้วนะครับจึงจะขึ้นนะครับในแถบนี้ถ้าเกิดมันไม่โอนมานะครับมันก็จะไม่ได้ขึ้นแถบนี้นะครับเพราะนั้นเพราะนั้นเวลาคุณไปรายงานตัวในหน้านี้นะครับมันยังไม่รู้หรอกว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าในแต่ละสำนักงานประกันสังคมนะครับแต่ละที่เนี่ยเงินเข้าไม่ตรงไม่ตรงกันนะครับบางท่านเนี่ยยื่นเรื่องไปแล้วเกินสามสิบวันแล้วนะครับเงินก็ยังไม่เข้านะครับบางท่านรายงานตัวรอบที่สามแล้วเงินก็ยังไม่เข้าคือบางทีทางประกันสังคมในแต่ละแห่งเนี่ยนะครับ ข้อมูลเยอะนะครับแล้วก็ งานเยอะรายละเอียดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเพราะนั้นเขาก็เลยยังทำไม่ทันหรือหรือหรือยังเคลียร์ไม่เสร็จนะครับมันก็เลยเข้าช้าเข้าเร็วแตกต่างกันออกไปของผมโดยเบสิกเนี่ยของผมจะเข้าประมาณสามสิบวันนะอย่างอันเนี้ยผมแจ้งวันที่แปดเดือนสามนะครับสองห้าหกห้า จริงๆผมแจ้งก่อนหน้านี้นะครับแต่ แต่กฎ ประกันสังคมเนี่ยเขาบอกไว้ว่าแจ้งหลังจากว่างงานเกินแปดวันขึ้นไปนะครับแน่นอนแหละวันที่รับแจ้งเขาจะบันทึกเป็นวันที่แปดนะครับจริงๆผมลาออกตั้งแต่วัน เดือนกุมภาแล้วล่ะนะครับยี่สิบแปดกุมภานะเพราะนั้น มันขึ้นวันแจ้งเห็นไหมวันจ่ายจริงก็หนึ่งเดือนนะครับของผมเป๊ะเลย นะครับวันที่แปดเดือนสี่ สองห้าหกห้า แล้ว มันเข้าวันนี้เลยนะครับมันเข้าวันนี้เลยเพราะนั้นไปดูที่หน้าประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน นะครับในหน้านี้มันจะมีอยู่ประเภทประโยชน์ทดแทนอย่างเช่นเจ็บป่วยทันตกรรมต่างๆอนุมัติเมื่อไรแจ้งเมื่อไรอนุมัติเมื่อไรจ่ายเมื่อไหร่เงี้ยมีรายละเอียดบอก เพราะนั้นมาดูหน้านี้จะชัวร์กว่า คือนี้จากประสบการณ์ตรงนะเพราะผมแจ้งว่างงานเนี่ยหลายรอบอยู่นะครับแต่คนละปีนะเพราะปีหนึ่งมันให้ ถ้าลาออกเองเนี่ยมันให้ไม่เกิน เก้า เก้าสิบวัน นะครับเก้าสิบวันนะแต่มันก็มีปีอื่นๆที่ผมแจ้งว่างงานอยู่แล้วก็ได้รับนะครับบางบางปีได้รับเร็วด้วยนะ แจ้งไม่กี่วันนะครับก็ได้รับแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นก็ลองดูนะไปดูหน้านี้ผมว่าหน้านี้ชัวร์สุดนะครับสามารถรู้ได้เลยว่าเรา จ่ายเงินวันไหนนะครับแต่ใครรายงานตัวนะรายงานตัวไปแล้วก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุดสิบสองรายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทนข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆสมมุติผมคลิกเข้าไปที่เมนูขอ รับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมปั๊บนี่มันจะพาท่านมาสู่เมนูย่อยนะครับ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพเมื่อลองคลิกเข้าไปในเมนูย่อยอีกที นะครับสมมุตินะคลิกคลอดบุตรปั๊บมันจะพาคุณมาสู่เมนูย่อยของเมนูย่อยก็คือฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพค่าคลอดบุตรนะครับแล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปอีกเนี่ยมันจะพาคุณไปสู่ หน้าจอรายละเอียดนะครับด้านในอ่ะเดี๋ยวเราคลิกให้ดู เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับค่าฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับ เนี่ยรายละเอียดตามที่เขาขึ้นให้คุณกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแนบอัปเดตเอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบใบเสร็จรับเงินนะครับอัปโหลด แนบใบรับรองแพทย์หรือสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะครับระบุวันที่ตรวจครรภ์และอายุครรภ์นะครับอัปโหลดเอกสารแนบทะเบียนสมรสหรือสำเนาทะเบียนการหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเพื่อรับเงินนะเพราะว่าเขาจะโอนเงินมายังพร้อมเพย์นะครับแล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความข้างต้นถูกต้องตามจริงรายละเอียดต่างๆอ่านดูรายละเอียดนะคำเตือนในกรณีผู้ขอรับผลประโยชน์ทดแทนให้ข้อมูลเป็นเท็จอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง นะครับระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับรายละเอียดก็ดูให้ดีๆนะครับอ่านแล้วก็กดบันทึกปั๊บ นะครับสรุปข้อมูล การขอรับผลประโยชน์นะครับเมื่อ ขึ้นหน้านี้ให้กดตกลงนะครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยเมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดตกลงปั๊บนะครับขั้นตอนจะเป็นการบันทึกสำเร็จก็สามารถกลับไปสู่หน้าระบบได้นะครับเพื่อทำรายการอื่นต่อไปนะลองดูนะครับลองไปใช้กันดู